ครับตอนนี้เริ่มแล้วนะครับพิธีเปิดงานช้าง มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ นะครับปีที่หกสิบเอ็ดนะครับ ปีที่หกสิบเอ็ดนะครับตอนนี้เริ่มต้นกันแล้วนะครับตอนนี้พี่น้องช้าง
ถอดหมวกด้วยถอดหมวกด้วยประนมมือ
นะครับ คารวะนะครับ สักการะนะครับ อนุสาวรีย์นะครับ พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับวันนี้พี่น้องช้างมาทั้งหมดหกสิบเอ็ดเชือกนะครับจากศูนย์โคชศึกษา โครงการโลกของช้างนะครับแล้วก็จากโครงการโคจนาจักรช้างนะครับวันนี้ตอนนี้กำลังออก นะครับ รำลึกถึงคุณงามความดีนะครับของ พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางของเรานะครับ นี่ครับ ครับ งานช้างจังหวัดสุรินทร์ปีที่หกสิบเอ็ดนะครับราบรื่นไปด้วยดี มีแต่ความสุขความเจริญช้างควานช้าง มีแต่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปลอดภัยจากภัยอันตรายทุกประการ ครับนี่ ครับ เดินทางมาจาก โครงการ ทั้งสองโครงการเลยนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับในช่วง อากาศ ยามเย็นนะครับ หกสิบเอ็ดเชือกนะครับหกสิบเอ็ดเชือก นะครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้
ก็มีแมวด้วยฮะ เริ่มแล้วนะครับเปิดแล้วนะครับงานช้างสุรินทร์นะครับ ปีที่หกสิบเอ็ดนะครับตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบหก นะครับเดือนธันวาคมนะครับปีนี้จัดขึ้นวัน เดือนธันวานะครับ ทุกปีจะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะครับนะครับปกติแล้วนะครับถ้าเป็นในช่วงปีช่วงงานช้างสุรินทร์จะจัดขึ้นใน ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ ปีนี้นะครับเริ่มมาเดือนธันวานะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับสิบห้าจนถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับงานช้างแสดงจริงนะครับวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับ นะส่วนโต๊ะจีนช้างนะครับเลี้ยงอาหารช้างณบริเวณนี้นะครับอนุสาวรีย์ศรีณรงค์พญาสุรินทร์ศรีณรงค์ จางวางนะครับก็วันที่ยี่สิบสี่นะครับท่านใดที่อยากจะ มาร่วม นะครับอมอบอาหารช้างเลี้ยงโต๊ะจีนช้างก็เรียนเชิญนะครับตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ นะครับอันนี้พร้อมทรัพย์นะครับก็กิครับน้องพร้อมทรัพย์นะครับ ครับพร้อมทรัพย์นะครับ